ตรรกะมาก
ก็เขาอยากไปเที่ยวซื่อๆก็เรื่องของเขา
เอาเอาความคิดเจ้าของเป็นบ้าบ่
ไผสิรู้เนาะสิเกิดหยัง
อือ
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิไปตัดหัวปลีต้นกล้วยที่ปลูกไว้ มหัศจรรย์ครับ ต้นกล้วยออกหน่อเป็นหน่อไม้ เออ มันมหัศจรรย์อีหลี ได้หน่อไม้จากต้นกล้วย เฮ็ดหยังบัดนี้ หาแนวกินตั่วครับ นี่ ตัดมาได้ประมาณ เชื่อผมบ่นี่ <laughs> ตัดมาได้ประมาณ เอ่อ สี่กระสอบ ปอกเปลือกครับบัดนี้ ปอกเปลือก จั่งซี้เลย ปอกเปลือกข้างนอกออกให้หมดนะครับ เอาตรงๆนะครับบ่เคยเฮ็ดเดะนี่ เป็นครั้งแรก เป็นภาพจำจากอีพ่ออีแม่พาเฮ็ด ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ แต่น้อยน้อยแต่อยู่บ้านจำได้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แหละนะ หรืออาจสิมีบางขั้นตอนที่เฮ็ดบ่คือเพิ่น แต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดให้มันกินให้ได้นะครับ คือปอกเปลือกออกให้หมดเท่านั้นแหละนะครับ เชื่อผมบ่ว่าต้นกล้วยอยู่บ้านผมออกหน่อเป็นหน่อไม้นะครับ เชื่อก็เชื่อโลด บ่เชื่อก็ช่างนะครับ อืม ปอกดีอีหลีบัดนี้ พอซะ พอซะ <laughs> ปอก ปอกออกหมดปานใดก็สุดท้ายไปตัดออกคือเก่า เออ นี่เห็นบ่นี่ ตัดหัวแล้วก็ไปตัดท้ายคือเก่า ครับผม หม้องใดเขียวๆก็ฝานออก ว่าแต่เฮ็ดหยังครับ นี่มีคนมาเบิ่งงาน หัวหน้ามาเบิ่งงาน นี่ก็มาตรวจงาน เป็นจั่งใดล่ะ บ่ได้อยู่มิดมิดจักเที่ย หัวหน้าคนนี้ก็มานอนเฝ้า นี่หลับ งานการบ่เฮ็ด นี่คนนี้สังเกตการณ์ครับผม บ้านผมรกปานป่าอเมซอนเอาโลด เอาไปจั่งซี้แหละ บัดนี้ตัดแล้วแล้วครับผม สิมาล้าง ล้างแล้วก็ไปต้ม โอ้ ผมบ่ได้ถ่ายคลิปตอนต้มให้เบิ่งเด้อ ลืมคาวนะครับ อันนี้ต้มแล้วเด้อนี่ ผมต้มไปประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ ต้ม ต้มจนมันสุกจนมันบ่ขมหมดแหละ แล้วก็มา ผมบ่รู้ว่าขั้นตอนนี้เขาเอิ้นว่าอิหยัง เห็นมันเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะ เคี่ยนหน่อไม้ติ นะ ประมาณนั้นล่ะเนาะ ใส่ส้อมครับ ขูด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 ให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ไปอู อูหน่อไม้ เสิร์มหน่อไม้เนาะ จักว่าเอิ้นว่าจั่งใดดอก จำ จำคำศัพท์บ่ได้นะครับ แต่เฮ็ดนี่ก็บ่เคยเฮ็ด นี่เฮ็ดเป็นครั้งแรกนะครับ อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็มาฝานเป็นตอนบางๆอันนี้คิดเอาเองก็เลยเฮ็ดเอาเองเห็นบ่เชื่อผมบ่น่ะกล้วยวางอยู่ใกล้ๆถาดนี่นะครับมาจากต้นเดียวกันนั่นแหละนี่เต็มถุงเลยต้มแล้วครับต้มก็ต้มบ่ยากดอกเอามาถ่าย <laughs> โดนถ่ายหลายแต่ตอนไอ้เฮ็ดเป็นเส้นฝอยนี่นะครับเคี่ยนหน่อไม้นี่เอาเบิ่งไปเฮ็ดบ่หมดเด้นี่นะครับผมถ่ายคลิปแล้วบ่ลงเสียงทีหลังหน่อไม้ที่ท่านได้เคี่ยนท่านได้เฮ็ดเป็นเส้นก็ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นอยู่เลยนะครับอันนี้เฮ็ดพอได้ต้มได้แกงได้ซุปซื่อๆได้กินกับส้มตำซื่อๆตำบักหุ่งซื่อๆนะนี่เลยนะครับก็ใช้เวลาเฮ็ดบ่โดนดอกไอ้ช่วงที่เฮ็ดมันเคี่ยนหน่อไม้เนาะเฮ็ดบ่โดนแป๊บเดียวมันโดนช่วงต้มนะครับน้ำยานางครับผมยานางอยู่หน้าบ้านทางถิ่มมาแล้วไปซื้อยานางขวดอยู่ตลาดนัดขวดละสิบบาทบ่ต้องคั้นเองสะดวกสบายอ่ะเครื่องปรุงผมก็ใส่อย่างละนิดละหน่อยครับใส่น้ำปลาครับผงชูรสแล้วก็มียอดผักอีตูลงไปนำนะครับฟดบุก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 นี่
รักมาก
สุกแล้วจนได้กินกับตำบักหุ่ง
เขาอยากไปเที่ยวซื่อๆก็เรื่อง
เอาเอาความคิด
ไป
ของ
เจ้าของเป็นบ้าบอ
คุยคำใหญ่ๆ
มันอยู่เนาะซื่อๆหยัง
ดีคักมึงแม่ง
อีกเมนูหนึ่งครับอีกเมนูหนึ่งซุปครับซุปหน่อไม้จีพริกหอมกระเทียม
อิหยัง
นะครับ
แม่น
ตำ
เฮ็ดน้อยโพดน้ำยำ
โขก ให้ละเอียดบ่ละเอียดหยาบๆนี่แหละครับ
ใส่พริกห้าหน่วย
เอาหัวมา
ใส่เสริมหน่อไม้ลงไป
เอาพริกใส่อีก
แล้วก็ ปรุงด้วยผงชูรสกับน้ำปลาส่ำนั้นแหละครับซอยหอมซอย
แต่ว่าน้ำมันเข้าเส้น
ผักหอมเปรย์ลงไป
แซ่บบ่
นี่แหละครับแซ่บหลาย
แซ่บอยู่ลูกแซ่บอยู่
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บเฮ็ดกินเองครับผมพี่น้อง
บ่ได้เลวร้าย กินได้อะ
แต่มันบ่เป็นแบบรสจัด